ตัวผู้หญิงเก่งๆเรื่องๆกูก็มีเยอะนะเว้ย
นิดเดียว
มีหลายตัวอยู่ ตัวผู้หญิงอ่ะเนี่ยมีตัวนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ก็เจ๋งเนี่ย ใช้งานเลย นี่ดีกว่า ว่า เฮ้ย โถเอ้ย เอา คาตานะไปไหน
นิ่มสั่งหมูกระทะไม่ใช่แม่งญาติพี่น้องกันหรอ เห็นแม่งสั่ง
ใคร
นิ่ม
ตอนนี้เลิกเล่นแล้วจ๋าอุ้ย มาหาตาดิโอ้ยใครถอดเสื้อ
ยังไม่สบาย
ใครแกล้งหนูบอกตา ฮะไม่หนาวเหรอถอดเสื้อไหม
ไม่ใช่มาแกล้งหนู
แกล้งอะไรตาเล่นเกมอยู่เนี่ย แกล้งอะไรหนู
มาแกล้งหนู
เล่นกับตาปะเล่นกับตาปะ
เนี่ย
เล่นไม่เป็นหรอกหนูอะ
เจ๊แค่แบบนี้เหรอ
ฮะ
หนูตายได้แบบนี้
นี่เดี๋ยวดู ดูตาเล่น
ตายได้แบบไหน
นี่ดูเลย
ตายได้แบบนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ได้แบบนี้เหรอต่อต่อแบบนี้เหรอ เห็นไหมตายเลย
ตายเลย
ตัวตายเลย ตัวตายเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมแล้วด้วยตาตายด้วย อ้าวหายไปแล้ว
ตายหาไปแล้ว
อ้าวมาไปไหนแล้วอ่ะ
มันตายแล้ว
ตายแล้ว เฮ้ยมันตายแล้ว โตมาตายแล้ว มาดูไหนตามมาดูไหนแล้วอ่ะมาดู มาดูไหนแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
มาดูไหนแล้วอ่ะ ดูเนี่ย ตายเลย
กระสุนน้อยด้วยป่ะปืนนี้ มีแต่ damage คนล้นอ่ะ
ให้เราไปใส่เสื้อตัว
ไปไปใส่เชือกอะ
Targets in sight. Enemy U A V spotted. Friendly hunter killer drone deployed. Counter U A V is up. Good work.
We've taken the lead. Hunter killer drone on standby.
Targets in sight.
Ready to jam enemy U A V. Hunter killer drone deployed. Taken the lead.
What?
นี่นี่นานไปไหนไม่ได้
ฮะ วีโล
เออ
ผมแม่งโคตรแรงเลยนะเว้ยแต่มันความ แรงของมันก็ต้องแลกมาด้วยความช้า
Counter U A V up. Blind.
นิดนึง ถามว่ามันช้ามากไหมมันก็ไม่ช้ามาก นะเว้ย
Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C is coming.
แม่งช็อกคู่เลยสัตว์ มันช็อตคู่เลยนะเว้ยเมื่อ
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
กี้
คือ อย่างเลย
เครื่องบินอ๋อธนู
เล่นกันเลย
Enemy Shock R C is coming.
เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ หวยเอ้ ย
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Enemy in sight.
Enemy down! Tango down.
อือหือ
ใช่อ่ะ
ไม่ไม่ลูกซอง
We've taken the lead. Hostile hunter-killer drone inbound. U A V spotted. Enemy Shock R C is coming.
เฮ้ย ข่วยเอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
Target down! It's too close.
มันกระโดดโอ้ยแม่แพ้
Fight harder.
ไม่ทันแล้ว ตอนนี้เสมออยู่สี่สองจากตอนแรกนำมาอย่างไก่อ่ะ ไอ้เหี้ย
Enemy U A V spotted.
โอ้โหเย็ด แม่วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าไปทำเหี้ยอะไรเล่าแทนที่จะไปช่วยกันไอ้สัตว์
Objective almost
ไอ้เหี้ยเจอคนเก่งวิ่งหนีเมื่อไหร่มันจะเก่งวะ
Tied for the lead.
Tango down!
Enemy Shock R C is coming.
Target down! Enemy contact.
แจกอย่างเดียวเลย
จะแพ้เอาอีกตัวเดียวเองอะ
อ๋อชนะ
ถ้าเมื่อกี้กูไม่ฟันไอ้เหี้ยนี่แพ้แม่งยิง เพื่อนตาย
Targets in sight.
โอ้โหเท่
Targets in sight.
กู อ่า
Nice work. Well done.
ตรงใส่